สวัสดีค่ะ คุณยายศรีคนงาม ของน้อง แบ่งกัน แบ่งกันสันติ พิธีแบ่งกันสันติ สวัสดีจ้ายายศรี น้องบ่ได้เว้าเขมรเด้อ ยายละเอียดบ่ได้เว้าเขมรเด้อจ้า สวัสดีจ้าคุณตุ๊ก เกี่ยวก้อยไม่ได้ บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ ไปกดไหม <laughs> ส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสริโกเนาะ โอ้ยเนาะ คนลาวหนีก่อนเด้อ ฮ่าฮ่า <laughs> เสนีไปทางน้องทิพย์ สวัสดีน้องก้องนะคะ สวัสดีค่ะน้องอ๋อง สวัสดีครับผมอ๋อง สวัสดีครับน้องอ๋อง นมทิพย์ก็เข้าไปนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีรับกำลังใจนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีนะคะ อ้าว เพิ่งเข้ามา ให้ ก็คิดว่าจักมื้อหนึ่งจะให้ลูกเขาซื้อไว้ให้อยู่ จะเอาเงินเดือนคน สวัสดีค่ะ พี่สกุลของน้องบ่ บ่ สกุลของทิพย์บ่ แม่นบ่ <laughs> คุณปทุมวาน น้องปทุมวาน สวัสดีน้องก้องนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนก้อง น้องต่าย สวัสดีเพื่อนก้องนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ คุณยายสุจินต์ นมทิพย์ แต่เช้า ลืมกิน บัดเห็นพี่น้อง เห็นพี่น้องเขากินจังคิดพ้อว่าเจ้าของยังบ่ทันได้กิน <laughs> เนาะ โอ้ยเนาะ คนลาวหนีก่อนเด้อ ฮ่าฮ่า <laughs> เสนีไปทางด้านนั้นนะนะ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะน้องแกน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะย่าเล็ก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้าคนสวย ให้กำลังใจจ้า ขอให้น้องสวรรค์นะคะ น้องปทุมวัน มอบหัวใจกับกาแฟให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆ อะไรก็แบ่งกัน <laughs> พี่รองก็ว่าให้แบ่งกันเด้วันนี้ ขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวก่อนนะครับ ตัว <laughs> ตำคล้ายๆ มะละกอใช่ไหม ใช่ เหมือนกันหมดทุกอย่าง เหมือนกันหมดทุกอย่าง ตำเหมือนกันหมดทุกอย่าง เหมือนมะละกอ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณนันทนี สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีอ้ายสวรรค์ คุณยายสมศรี สวัสดีอ้ายสวรรค์เด้อจ้าเด้อ ตัวเป็นๆ กันสักที เพราะว่ามาขึ้นพร้อมกัน แต่ถ้าวันไหนยายไม่ขึ้น ยายก็จะไปหาน้องนะคะ เนาะ สวัสดีค่ะพี่สวรรค์ ยายศรี สวัสดี อันน้องสวรรค์เด้อจ้าเด้อ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ อุ้ย มีแต่คนว่า <laughs> บ้า ยิ่งบ้าขึ้นไปทุกวันแล้วนะคะเธอ โอ้ย สีบ้า สวัสดีนะคะ น้องสมปอง สวัสดีจ้า สวัสดีครับ คุณออน สวัสดีครับ น้องสุร เดี๋ยวเอิ้นเพิ่นน้องแล้ว จักว่าเพิ่นเป็นน้องเป็นพี่เดี๋ยวค่ะเนาะ ก็ไปร้องเพลงไมค์กับบักเขียบ <laughs> หลานชายน้อย สวัสดีค่ะพ่อใหญ่อ๋องค่ะสวัสดีค่ะน้องหญิงฟ้าสวัสดีน้องอ๋องนะคะ จกตาคนก็นะตายบ่ เขาสิไปย่อง อันตาประทวน พี่อ้าวคือเกาเอาคุณมากๆนะคะที่มาเปิด <coughs> ข้ามองเห็นไหยายเนาะค่ะเนาะ วันนี้อยู่บ้านซักเสื้อผ้า <laughs> สวัสดีเริ่มห้องนะคะคุณนันทนีสวัสดีเริ่มห้องนะคะสวัสดีจ้าน้องตุ๊ก คุณสกุลสวัสดีน้องตุ๊กนะคะสวัสดีค่ะพี่หมอนสวัสดีค่ะน้องกระต่าย ทำงานหมอนทำงานหมอน สวัสดีทุกท่านมัดรวมเลยนะจ๊ะ มัดรวมเลยนะคะน้องสมปองมัดตายจ้า
ทะเบียนบ้านจ้า
โอ้กำลังยังทำงานอยู่ยาย บอกเขมรบ่ได้บอกเขมร <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาขอเชิญนะคะการน้องตุ๊กพุ่นวะ นะคะ ฮ่าฮ่า ไปนำพระเอกเบิด <laughs> แมน ดับน้าดับน้าบ่ สาโทเหล้าเบียร์ดับน้าดับน้า ดับเงือบไผ่หนอ สู้ปมวนโชคมวนลาบว่าไปแล้ว <laughs> แต่หัวมันกินได้นะคะหัวมันกินได้นะคะ <laughs> จอยนะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีค่ะ น้องพรทิพย์ก็ จ้าทองจอยจ้าน้องพรทิพย์ก็จ้าทองจอยจ้า สวัสดีสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะพี่กระแตสวัสดีค่ะน้องหญิงฟ้าสวัสดีน้องกระแตนะคะเพิ่งมาเจอ บ้านน้องเบน มีแต่คนบ้า <laughs> บ้า ยิ่งบ้าขึ้นไปทุกวันแล้วนะคะเธอโอ้ย ซีบาผู้เฒ่าเนาะอายุยังพระท่านถึงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าคุณย่าเล็กใช่ไหมน้องออนใช่ไหมน้องหมอนน้องหมอนสวัสดีย่าเล็กนะคะสวัสดีค่ะย่าเล็กสวัสดีนะคะน้องกระแตสวัสดีใครสักคนนะสวัสดีค่ะน้องกระแตสวัสดีค่ะน้องกระแตพ่อใหญ่อ๋องสวัสดีน้องกระแตนะคะสวัสดีค่ะน้องหญิงฟ้าคนก็เข้าไปชมค่ะค่ะคุณยายเห็นอยู่ค่ะ <laughs> เห็นอยู่ค่ะน้องทิพย์สนุกมากเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนตายสวัสดีครับเพื่อน เหรอเพิ่งมาเจอใช่ไหมยายสวัสดีค่ะคุณยายจำปีสวัสดีค่ะคุณแม่จำปีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ต่ายคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮ้อลูกเขยหายลูกเขยอยู่ไสพุ่นไปแล้วไปแล้วน้องฟ้าไปแล้วไปแล้วน้องทิพย์ไปแล้วสนามในบ้านมันกว้างน้องวิ่งไปก็วิ่งมา เปิดน้ำให้ควายด้วยเปิดน้ำให้วัวด้วยก็วิ่งไปวิ่งมา <laughs> วันเวลา พันผ่าน ฝาก พบปะพูดคุยกันก่อนเที่ยงนะคะใครผ่านไปผ่านมาขอเชิญ แวะทักทายยายละเอียดได้ด้วยค่ะเด้อ ครับเปิ้ลแม่ไม่เลี้ยงกบแต่ของยายเสามีอยู่ แม่ไม่ได้เลี้ยงกบเลยปีนี้แม่ไม่เอาไม่เลี้ยง สวัสดีจ้าคุณสุรพงษ์คุณสุในเรียวแล้วแมน เอาไปทิ้งวันเอามาทิ้งไว้ในเรียวหมดวตีหัวใจแข็งปักหมุด บ่ข่าวดอกในเรียวแล้วแมน เอาไปทิ้งวันเอามาทิ้งไว้ในเรียวหมดวตีหัวใจแข็งปักหมุด บ่ข่าวดอกเอ่ยนามนะคะบ๊ายบายนะจ้านะจ้า เฮงเฮงปังปังจ้าเดือน 9วันที่9จ้าบ๊ายบายคุณทุกท่านทุกคน ทุกคอมเมนต์จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ดับอ่ะนะ ก็ คิดว่าจักมือหนึ่ง จะให้ลูกเขาซื้อไว้ให้อยู่ จะเอาเงินเดือนคนที่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณนันทนีสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีอ้ายสวรรค์คุณยายสมศรีสวัสดีอ้ายสวรรค์เด้อจ้าเด้อ <laughs> รักกัน มาตั้งแต่เกิดเรียว <laughs> ได้พบได้เจอ ก็พี่กระเต้าพี่กระเต้า ไงกับใบจ้วยเงาะกระดาษเอ็มเคยกินไหมอ่ะน้องเบนเคยเห็นต้นกระดาษไหมล่ะ เคยเห็นไหมอ่ะสวัสดีน้องก้องนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนก้องน้องตายสวัสดีเพื่อนก้องนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะคุณยายสุจินนมทิพย์ ก็ คิดว่าจักมือหนึ่ง จะให้ลูกเขาซื้อไว้ให้อยู่ จะเอาเงินเดือนคนไม่ถูกใจยายทุ ยายทุกับโจมเนาะ บ่มีหัวใจที่ยายเอาก็ยายบ่หูว่ายายมีหัวใจหรือบ่มีหัวใจเพราะว่ายายบ่เคยตังเอง ว่าเป็นหยังจ้าสวัสดีค่ะคุณนมทิพย์คุณยายสุจินสวัสดีนะคะ ก็บอกว่าบ่เห็นเนาะ <laughs> เงือดหลายแม่ <laughs> ยายคนไหลยายผู้เห็นเด้อ <laughs> มีคนว่าเห็น พี่กระแตน้องเบนสวัสดีน้องกระแตนะคะสวัสดีค่ะน้องออนสวัสดีค่ะน้องออนทานกุลสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่อ๋องพากินพาเที่ยวคุณยายสุจินสวัสดีนะคะรักเหมือนเดิมค่ะรักเหมือนเดิมค่ะไผพระเอกไผพระเอกอยู่ใด อยู่ทางนี้เด้อนางเอกอยู่ทางนี้เด้อวะสัน สวัสดีครับผมคุณสวรรค์คุณสุรพงษ์สวัสดีคุณสวรรค์นะคะสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ วันไหนมาก็มาแบบ สวยโอ้มาแบบสายด่วนใช่ไหมสายด่วนจะรีบทางนี้ก็มีเยอะแยะ น้องมีปู่ย่าเป็นเขมร <laughs> เขมรบ้านเด้าเด้อเด้อจ้าเด้อบ่แม่นเขมรประเทศก้าน้องตุ๊กเพิ่นวะ นะคะ ฮ่าฮ่า ไปนำพระเอกเบิด <laughs> แมนค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ยายยังซื้อดาวไม่เป็นเลยลูกเอ้ย ถ้าซื้อดาวเป็นก็จะแจกทุกคน ทุกคน ทุกวัน ทุกวัน หากซื้อดาวบ่เป็น ง่ายอ่ะ ถ้าเคยฟังนักร้องคนนี้ก็ต้องรู้ว่าโมปีนาถามว่ามาจากไหน <laughs> ไม่มีอะไรปรุงเพิ่ม <laughs> ทีนี้น้องเขาตำแล้วคนอื่นเขากินได้ เขาก็เลยเอา แต่ก่อนถ้ายายไม่ตำไม่มีใครเอานะ แม่เช็คคุณสุรพงษ์ใช่ไหม เช็คคุณสุรพงษ์ใช่ไหม สวัสดีจ้าคุณสุรพงษ์ สวัสดีค่ะย่าเล็ก สวัสดีคุณสุรพงษ์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะลุงก้อง สวัสดีค่ะลุงก้องค่ะ สวัสดีนะคะลุงก้องค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเบนซ์ สวัสดีน้องก้องนะคะ สวัสดีจ้า จ้า สวัสดีนะคะ น้องสมปอง สวัสดีจ้า สวัสดีครับคุณออน สวัสดีครับ น้องสุร เดี๋ยวเอิ้นเพิ่นน้องแล้ว จักว่าเพิ่นเป็นน้องเป็นพี่ดอกค่ะเนาะ เจ้าของห้องอยู่ศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ เฮ้ย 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 สายละออน สายละออน นี่เด้ นี่เด้ สวัสดีจ้าย่า